ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up Trailblazer Campaign Role Upgrade แล้วก็เพิ่ม Play Style แล้วก็หรือว่าเปลี่ยน Play Style ครับนะ โอเค โอเค มา เดี๋ยวเราไปดู SBC Evo Objective แล้วก็ไปดูนักเตะเหมือนเดิมครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตดู SBC ก่อน โอเค หลักๆ มีลาฟินยาก่อนเลยครับ มาครับ ลาฟินยา 4-4 โอ้โห แล้วติกกี้ตาก้าด้วยว่ะ play style ไม่ค่อยถูกใจเลยครับ ได้ติกกี้ตาก้า ความคล่องตัวโอเค balance ต่ำไปนิด โอ้โห แต่ว่า vision short pass ก็ไม่ได้เยอะนะ long pass 83 84 ได้ติกกี้ตาก้าทองครับ ไม่ใช่ปั่นทองนะ เป็น Wide Playmaker Inside Forward โอ้โห เท่าไหร่นะ ตัวเท่าไหร่นะ500,000เหรอ จริงปะโหโคตรแพงเลยว่ะ500,000เหรอ GT 91 balance 88 dribbling 90 มันก็พลิ้วอยู่นะ เร็วครับ ก็พลิ้วโอ้แต่ว่าแพงครับ ถ้า500,000เนี่ยผมว่าแพงนะ9 quest เหรอ ตัวเท่าไหร่อ่ะ มีใครรู้ไหม ผมดูให้ก็ได้เฮีย86 86 87 85 85 85 85 84 85 855 quest เออ เหมือนจะเกิน500,000ว่ะ855 quest อ่ะ ตีไปกลมๆ600,000นะ ตีเผื่อๆไป600,000ครับ เผื่อนู้นเผื่อนี้เผื่อนั้น600,000 600,000โห ราคานี้มึงได้ซาร่ามีทอนเยอะเลย <laughs> ไอ้เหี้ยคือราคานี้ซาร่ามีทอนเยอะเลยอ่ะไอ้เหี้ยโหมึงได้ซาร่าแน่แหละแน่นอนแล้วครับ ได้ซาร่าแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยแต่ถ้าปีกขวาจี๊ดจี๊ดอ๋อมีเดมเบเล่ เดมเบเล่ตัวเท่าไหร่โอ้เดมเบเล่ตัว400,000นะเหี้ยได้ลาปิดทองเหรอ เดมเบเล่จ่ายบอลดีกว่า แต่ยิงแย่กว่า ความคล่องตัวคล้ายๆกันเลยเหี้ยหนัก agility ไม่ค่อยมีเวลาเดมเบเล่400,000มีทอนลาปิดทอง trade ได้โหไม่คุ้มเลยว่ะ พอเอาไปชนกับตัวที่แม่งมีอยู่ตอนนี้แม่งไม่คุ้มเลยครับเฮียภูริสิทธิ์นี่เพิ่งเข้ามาน่าจะตั้งแพงหน่อย โอ้โห300,000เอง44เหมือนกัน45ด้วยโหไอเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย โอเคผมว่าผมสรุปให้เลยแล้วกันครับถ้าใครชอบก็จัดได้นะ ถ้าใครชอบส่วนตัวก็จัดได้แต่ว่าถ้าแบบว่า โหแพงแพงจริงไอ้เหี้ยคือพอแบบเอาตัวไหนมาชนมันก็ดูไอ้เหี้ยเอาเดมเบเล่มาชนมันลาฟินยาก็แพ้เอา ซาร่ามาชนลาฟินยาก็แพ้ไอ้เหี้ยเอา ตัวอะไรวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยลืม3ตัวนั่งดูอยู่ คือถ้าแต่ถ้าชอบก็ทำได้ครับติกิตาก้ามันก็เป็น play style ที่โอเคแหละเพราะเราใช้กด X ส่งอะบ่อยครับ เกมเราเล่นในเกมกด X ส่งบ่อยแต่ stat มันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นน่ะ และ 4-4 ด้วยครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันผมว่าแต่ว่าแพงไป มี Trailblazer Turbo เฮีย Trailblazer Turbo ครับเพิ่มอย่างละ2 Trailblazer คือเอาการ์ด Trailblazer มาทำ max 85 ครับทำไมสีมันซีดขนาดนั้น <laughs> max ไม่เกิน 85 ครับ Trailblazer Turbo เฮีย เจทีมอ่ะมี 2 อันครับมีแจกเบลลิงแฮมครับแต่เป็นเบลลิงแฮมน้องนะ ไอ้เหี้ยลีก EFL กูลิงก์ยังไงก่อน <laughs> ให้กูลิงก์ยังไงก่อนไอ้เหี้ย stat ก็แบบบ้านๆครับมี relentless ทองไอ้เหี้ยฟุตซี่แต่กูลิงก์ยังไงก่อนสภาพนี้ครับไอ้เหี้ย ทำไม่ยากครับไอ้เหี้ย assist 5ลูกด้วยการกดสามเหลี่ยมครับยิง10ลูกใช้นักเตะ EFL แล้วก็เล่น10แมตช์ใช้นักเตะ EFL 4ตัวในทีมครับแล้วก็ชนะ6แมตช์นักเตะ EFL 4ตัวในทีมครับนะ แล้วก็อันนี้ Trailblazer Daily Win Game ก็แจกโอเคก็เล่นไปนะวันละ win วันละ win เหี้ยอะไรก็ว่าไปครับนะไปทำ win game ครบก็เนี่ยไลท์มันอยู่ตรงนักเตะนี่แหละ เตะ player Trailblazer Card มาครับเริ่มที่ตัวแรกครับสะอาดครับสะอาด skill move 5 weak foot 3นะสะอาดครับแต่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่โอ้โหเยี่ย long shot โคตรห่วยเลย <laughs> vision ก็เฉยๆครับ reaction composure ก็ไม่จัดมากแต่ว่า agility balance คล่องอยู่แต่ไม่เร็วแล้วก็จะเรียกคมไหมก็ไม่ค่อยคม ปิดไปเหี้ยเสียเวลาครับหมิงเกซาผมว่าหมิงเกซานี่ทรงยอเรนเต้ทองครับปิดไปครับเอ้ยเล่น CB ได้เหรอ เล่น CB ได้ไปสูงเท่าไหร่6ฟุตไม่ไหวครับ ดูรานครับดูรานตัวนี้กองหน้าเป้าครับดูรานฟินิโอ้โห vision โอ้โหไอ้เหี้ยกดสามเหลี่ยมไม่ได้เลยเนี่ย vision 59ครับไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องคิดจะโอ้โหจ่ายบอลอัปรีมากไอ้เหี้ยแต่ยิงแรงนะมียิงแรงทองครับไอ้เหี้ยปิดไปฮวนกาเซียมีชกบอลทองครับไอ้เหี้ย6ฟุต4ปิดไปเบลลิงแฮมนี่ดูไปแล้วครับอเล็กซ์บีนาเฮียปีกวิ่ง84เป็นกองหน้าก็ได้แต่ช้าเกินปิดไป กาเซียหญิงไอ้เฮีย6ฟุต1ตัวเบลเลอร์เลยครับแล้วก็แข็งแกร่งทองครับไอ้เฮียวิ่ง78ปิดไป โรบินสันพลาซ่าครับผมนะตัวนี้33เป็นแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายพี่เมีย แบ็กซ้ายพรีเมียร์ตอนนี้มีโอโรกี้ครับแต่ถ้าตัวนี้ก็สายเร็วขึ้นมาหน่อย stamina โอเคด้วยนะจ่ายบอลพอได้ defense พอมีครับเอ้ยใช้ได้นะตัวนี้ใช้เอามาใช้งานได้ครับ มาคอสย่อเล่นเต้เฮีย3-4ครับมาคอสย่อเล่นเต้เล่น CM ได้เหมือนเดิมครับวิ่ง 91 และเฮียบวกมา 2 ครับ defense 82 defense ดีมากก็ stamina เยอะความคล่องตัวก็ถือว่าโอเคเลยกองกลางยิงได้จ่ายได้ครับโอ้โหสุดตีนเฮีย เก่งชิบหายมาคอสย่อเล่นเต้ครับ ถัดมาคริสเตียนพูริสิตเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ 300,000 เล่น CAM ได้ RM ได้ L L เล่นปีกได้ 2 ฝั่งแล้วก็ CAM ได้ด้วยนะครับความเร็ว 91 โอเคเลยมี Whippet Pass อันนี้ของดีอยู่นะสำหรับปีกสายเปิดครับ short pass 83 long pass 75 vision 82 จ่ายบอลพอได้ความคล่องตัวดีครับแล้วก็ยิงบอลก็โอเคนะ finishing ตั้ง 87 นะดูดีมากๆเลยนะแล้ว weak foot 5ด้วยครับพูลิสิต ดูดีมากๆเลยยืน CAM ได้ด้วยพูลิสิตเป็น CAM ตัวสอดก็ดีมากๆเลย role มันมี role CAM อะไรไหม Shadow Striker โหสวยเลยครับ สวยเลยไอ้เหี้ยของจริงเหี้ยพูลิสิต ถัดไปบ้านดาครับเพื่อนบ้านซ่าครับบ้านดาอันนี้เป็นสาขาหญิงนะบ้านดาเฮีย skill move 3 weak foot 4เร็วชิบหายมี quick step ด้วยจ่ายบอลกากเหมือนเดิมครับเร็วคมแข็งบ้านดาเพื่อนบ้านซ่าครับ ถัดมาสแตนเวย์ตัวหญิงหูแต่สแตนเวย์ stat แม่งเทพแล้วว่ะไอ้เหี้ย stat แบบ box to box จ๋าครับไอ้เหี้ย มี ping pass ด้วยนะจ่ายบอลดีเลี้ยงบอลดีแย่งบอลเก่งครับโอ้โหสแตนเวย์ stat โคตรดีเลย เหี้ย stat โคตรดีเลยครับสแตนเวย์ ถัดมาเห็มมีดูดบอลทอง weak foot 3ครับยิงกากคล่องตัวแล้วก็ crossing ดีครับเร็ว crossing ดียิงกากคล่องตัวครับเห็มเฮีย ลาฟินยาด้วยเฮ้ยโคพาเมอร์ได้ incisive pass แล้วว่ะ โคพาเมอร์ CAM RW ครับเออมี CAM แล้วเฮียหรือมันมีอยู่แล้ววะ ความคล่องตัวโหดีขึ้นนะ agility balance ดีขึ้นเยอะเลยครับตัวนี้ปรับมาใช้งานได้เลยนะเป็น CAM ได้เลยครับเป็น CAM สายจ่ายบอลยิงบอลก็ได้เพราะค่ายิงแม่งโอเคอยู่ครับจ่ายบอลดีแล้วก็ความคล่องตัวปรับขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยครับIncisive pass ปั่นบอลเงินโหใช้ได้เลยโคพาเมอร์กราเบียลมาเยสกันวิ่ง 80 aerial ทองเหรอเฮ้ยดูดีนะเนี่ย ไอ้เหี้ยได้ aerial ทองครับผมว่า aerial ทองแม่งได้ใช้งานบ่อยครับ jumping 90 ด้วยแล้วก็วิ่ง 80 ก็ถือว่าใช้งานได้ defense สูงด้วยครับน่าจะเก่งอยู่นะกราเบียลมาเยสกันครับ น่าจะเก่งอยู่นะตัวนี้ บาสโตนี่ได้ anticipate ว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยความเร็ว 80 โอเคแล้ว def 88 physical 86 composure reaction ผ่านครับ มี play style ครบเลยเฮีย คาวาสเคเลียได้ trickster ทองครับ55เฮียวิ่ง 89 เลยครับยิงโอเคจ่ายบอลดีแล้วความคล่องตัวโอเคเลยครับ โหมันไอ้เฮียแต่ว่าผมว่า promo นี้ตัวแบบกลางๆเก่งๆเยอะนะสแตนเวย์ก็เก่งครับ ถ้าไอ้เหี้ยกูไม่นับพวกไอ้เหี้ยตัวหญิงมึนๆแล้วกันครับสแตนเวย์ก็เก่งเหมก็ใช้ได้พาวเมอร์ดีกาเบรียลมาเยสกามดีบัสโตนี่ดีคาวาสเคเลียดีครับผู้ลิสิตก็ดีครับยอเรนเต้ดีโรบินสันดีตัวกลางๆใช้ได้เยอะนะเป็นแบบตัวที่แบบว่าอยู่ในยุคนี้แล้วแบบพร้อมใช้งานอะประมาณน่าจะพวกนี้น่าจะราคาวนๆอยู่ 300,000 500,000 ประมาณนี้ครับ ถัดมาครับอิตาน่าบอลมาติครับตัวนี้ได้ปั่นทองด้วยนะไอ้เหี้ย45ครับปั่นทอง finishing 92อุ้ย long shot 90โห shot power 80เหรอ curve 79 curve น้อยไปหน่อยแต่คล่องตัวจ่ายบอลดีความเร็วพอมีแล้วก็ได้ปั่นทองครับแม่งยืน CM กับ CM ได้2ตำแหน่งครับบอลมาติ แล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลาปิดทองแต่ยัง 33 อยู่เลยว่ะโหแต่ลาปิดทองแม่งดีกว่าโคแบติกเยอะครับ แม่งดีกว่าโคแบติกเยอะเฮียลาปิดทอง ดีกว่าโคแบติกเยอะครับ ลาปิดทองแต่ยัง 33 อยู่เลยครับเสียดายตรง 33 ครับ โอเคทีมหนึ่งมีเท่านี้ผมว่าตัว high-end แม่งไม่ค่อยว้าวอ่ะไอ้เหี้ยแต่ผมว่าตัวที่แม่งว้าวๆคือตัวแบบเนี้ยไอ้เหี้ยอย่างบัสโซนี่กาเบียลคาวาสเคเลียพาวเมอร์ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย ไอ้ตัวพวกกลางๆเนี่ยพอได้ครับยอเรนเต้พูลิสิตอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวกากๆมันก็กากของแม่งอยู่แล้วครับไอ้เหี้ยแต่ตัวแพงๆบอลมาติกับฮาแลนด์ผมเฉยๆว่ะ บอลมาติฮาแลนด์ผมเฉยๆครับ มาครับ เปิดแพ็คกัน ล่าคาวาสเคเลีย จัดไป เอาจริงขอปาเป้ทองดีกว่าวะ สภาพ ไป ซ้ำไปแล้วสอง สภาพไอ้เหี้ย เยี่ยมมาวะ DDM ตุรกีเขาฮันโนคลูไอ้เหี้ย เขาฮันโนคลู ไอ้เหี้ยกับลูด เยี่ยมมาวะ DM เนเธอร์แลนด์ลาลิก้าเดยองไอ้เหี้ยซ้ำด้วยสัตว์ไอ้ เดยอง โลดิโกเดยองไอ้ อยากได้วันไดอะ ขอวันไดได้ไหม386คูณ2 8คูณ2ไป 42 walk out มาวะ ตัวหญิงเฮีย DB ฝรั่งเศสหลีนาดไอ้เฮีย สภาพ เหมือนกูได้โฟลเดอร์ไปทำไอคอนเลย คุณโดกัน หลีนาด เหมือนกูได้ตัวไปทำไอคอนอะ เอา75คูณ50ก่อนแล้วกันครับ ไป โหทองล้วนมาเลยเฮีย DB ฝรั่งเศสพรีเมียร์ลีก สาลีบาเหรอเฮ้ย ขายได้ตังค์อยู่นะสาลีบาครับ เฮ้ยเฮ้ย ก็ได้ตังค์อยู่นะ เฮีย เก็บรวบรวมตังค์ไปกินหนมได้นะเว้ยสาลีบาครับ แล้วก็ได้เอาซะฮิ เฮีย ตัว170,000ไอ้เหี้ย ขายได้อยู่นะเว้ยสาลีบาครับ มาว่ะตัวหญิงผมพิ้วเลยนะมึง EK โห EN เลยเฮีย โอ้โหแล้ว walk out เดียวด้วยเฮีย โคตรกาก แพ็ค เฮียได้อีคาดี้ฮอยเบิร์ก ลาซาโอตามินนี่เฮีย ได้ fodder น้อยจังวะ โอ้ โหโอ้โห โอ้โหอย่างกาก ไม่มาว่ะตัวโปรโมเฮีย DB สเปนโอ้โห ภาพ บัก อาปี้ลีออนเนี่ย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า